ครับสวัสดีครับ พบกับสูตรกำลังวันนะครับผม แนวทางหวยลาวครับผม ของวันพุธที่8เดือน2ครับปี6ก่อนอื่นนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนแอดนะครับผมฝากเป็นกำลังใจครับคนละ1ไลค์1ติดตามนะครับผมช่องทางติดต่อตรงนี้นะครับสนใจเข้ากลุ่มแอดไลน์มาสอบถามครับแอดให้เป็นแนวทางครับผมกับที่ผ่านมาท่านใจจับคู่ถูกขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับผมแอดให้เป็นแนวทางครับผมโปรดใช้ยานในการรับชมนะครับผมครับอย่าลืมกดไลค์กดติดกระดิ่งกดแจ้งเตือนให้แอดด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจนะครับ ส่วนใหญ่แอดจะทำลงในกลุ่มนะครับผมท่านสนใจก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามครับตรงนี้นะครับแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันดูก่อนนะครับผมเข้ามาแล้วรับรองว่าท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม จุดเด่นจุดรองครับอยู่ในตารางครับลองจับคู่กันดูเอานะครับแอดให้เป็นแนวทางนะครับ ชุด2ตัว3ตัวครับอยู่ในตารางครับลองจับคู่ดูเอานะครับผมท้ายคลิปก็จะเม้นให้ท่านอีกตามเคยนะครับ กับสูตรกำลังวันนะครับผม ครับ จุด2ตัว3ตัวครับอยู่ในตารางครับลองจับคู่ดูนะครับช่องทางติดต่อตรงนี้นะครับ สนใจก็แอดไลน์มาสอบถามกันดูก่อนนะครับผม เข้ามาสอบถามกันดู ไม่เสียหายนะครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผม แอดให้เป็นแนวทางครับผม ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนให้แอดด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจนะครับแอดให้เป็นแนวทางครับผมไม่มีอะไรมากมายครับชุด2ตัว3ตัวนะครับผม คาดว่าจะมานะครับ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนให้แอดด้วยนะครับผมฝากกำลังใจครับผมคนละ1ไลค์1ติดตามครับกับสูตรกำลังวันแนวทางหวยลาววันพุธนะครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับหากท่านไม่ชอบชุดแอดจะให้นะครับ3ตัว2ตัวชุดเด่นชุดรองก็จับในตารางกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางหวยลาววันพุธที่8เดือน2ปี6ช่องทางติดต่อตรงนี้นะครับสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามกันดูก่อนแอดให้เป็นแนวทางครับสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับผมขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยนะครับมาณที่นี้ครับสำหรับวันนี้ ก่อนจากวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนครับท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับผมครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ